อืม
เอาล่ะ ไปดูอัปเดตข่าวของนิววงศกรดีกว่า เชื่อว่าชาวเชียงใหม่จะถูกใจ เพราะล่าสุดเขาเพิ่งไปเชียงใหม่มานี่นะคะ
เจ้า จะได้เจ้า
ก็ในงานนี้เองค่ะ บริษัท พี ซี แอล จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแบรนด์เพียวเต้นะคะเขานำขบวน ชื่อขบวนว่าคาราวานคืนความเจิดให้เส้นผมกับนิววงศกรนี่ก็มีคุณนิวเนี่ยนะคะ มาเป็น ambassador ในกิจกรรมนี้ด้วย แล้วก็นี่มาทานข้าวนะคะ แบบ Exclusive Dinner เลยนะคะสำหรับผู้ที่โชคดีซื้อผลิตภัณฑ์เพียวเต้ในร้านวินซาลอนเน่ที่เชียงใหม่ไง
แต่กับเจ้า โอ้ คนเต็มเลยเจ้า
เจ้า เออ
คนไปพอเต็มไปหมดเลยเจ้า
โอ้ยรอขนาดอะ
นี่ได้ของฟรีตัวกะ
แจกเขาก็แจกตัวเนอะ
ก็แจกกา
เจ้า
โอ
โอ้้ แล้วก็นี่กินอาหารด้วยกันไงแบบ exclusive
กินข้าวกันกันตัวกะ กินข้าวกะ
เจ้า
โอ้
โอ้นายฉาแต้วอ่ะ
ดีดีเนาะ
เออนะคะ
เดเด
หล่อเนาะ
เขากะ
เออนิวอ่ะเจ้า
ขอบคุณครับ <laughs> แล้วแต่
นี่ก็ happy กันไปสำหรับชาวเจียงใหม่เนอะ
เออ happy กันไป ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางเพียวเต้มอบให้เนาะ
เออ จะได้ใกล้ชิดกันเนอะ
เจ้า